สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูดาวนะคะในวิชาสังคมศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเอ่อเศรษฐศาสตร์หรือว่าที่เราเรียกกันก็คือ Economics นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเราขอมาทบทวนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอะไรคะ Economics หรือว่าเศรษฐศาสตร์ก่อนนะคะว่าเอ๊ะนักเรียนพอจะจำได้หรือเปล่าว่า Economics เนี่ยค่ะเดิมเนี่ยเอ่อเขา เขามีความหมายยังไงใครเป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์วันนี้นะคะมาทบทวนก่อน เริ่มแรกเลยก็คือบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์นะคะนั่นคืออดัมสมิธนั่นเองค่ะถือว่าเป็นผู้ชายที่เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์นะคะซึ่งอดัมเนี่ยเป็นชาวสกอตแลนด์ค่ะเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดแนวคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เอ่อเกี่ยวกับตลาดเสรีนั่นเองเป็นบุคคลสำคัญค่ะในกระบวนการที่เป็นรู้จักที่เป็นรู้เอ่อที่เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นยุคสว่างของสกอตแลนด์ นอกจากนี้เนี่ยนะคะพอเอ่ออดัมสมิธเนี่ยยังแต่งหนังสือค่ะชื่อความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเขาพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลนะคะควรเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเกี่ยวข้องกับการผลิตและการค้าให้น้อยที่สุดและยังให้ทัศนะว่าความมั่นคงของชาตินะคะจะมาจากการใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นหนังสือเศรษฐศาสตร์เล่มแรกของโลกเลยมาดูในเรื่องของคำว่าเศรษฐศาสตร์ค่ะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขามีรากศัพท์นะคะ เศรษฐศาสตร์เนี่ยใช้คำว่า economics ซึ่งมีรากศัพท์มามาจากภาษากรีกนะคะก็คือ oikonomikos แบ่งออกเป็นสองคำนะคะก็คือ oikos กับ nomos สองอันนี้ oikon แปลว่าบ้าน nomos แปลว่าการดูแลจัดการเพราะฉะนั้น อันนี้นะคะ oikonomikos เนี่ยก็จะแปลว่าการบริหารจัดการครอบครัว หรือว่าการบริหารดูแลครอบครัวการจัดการดูแลได้หมดเลยซึ่งพจนานุกรมสถานพจนานุกรมเนี่ยนะคะฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยก็ให้ความหมายไว้เหมือนกันหรือว่ามีนักวิชาการอื่นๆคนอื่นๆก็ให้ความหมายความหมายของเศรษฐศาสตร์ไว้เหมือนกันนะคะก็คือการศึกษาและวิเคราะห์เกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรสินค้าและปริมาณที่อะไรคะที่มีจำกัดอันนี้เป็น keyword เลยนะเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ที่ไม่จำกัดนั่นเองทรัพยากรนะคะนักเรียนมันมีจำกัดแต่ความต้องการของมนุษย์มันมีไม่จำกัดเศรษฐศาสตร์อ่ะมันเลยสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้ทุกอย่างเป็นไงคะ balance กันสมดุลกันทำให้ตอบสนองทุกๆอย่างได้ ตะกี้ครูบอกว่าพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เขาได้กล่าวเอาไว้ค่ะนักเรียนว่าเอ่อเศรษฐศาสตร์คืออะไรก็คือวิชาที่ว่าด้วยการผลิตจำหน่ายจ่ายแจกนะคะแล้วก็รวมไปถึงการบริโภคใช้สอยสิ่งต่างๆในชุมชนนั่นเองค่ะ พอมาดูในเรื่องของความหมายเสร็จแล้วสิ่งที่คุณครูอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะเราแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสามระดับนะคะก็คือหนึ่งระดับบุคคลและครัวเรือนสองระดับผู้ผลิตแล้วก็สามระดับประเทศค่ะมาดู ระดับบุคคลและครัวเรือนก่อนนะคะระดับบุคคลและครัวเรือนเนี่ยเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะช่วยให้บุคคลเนี่ยวางแผนนะคะการจัดการทรัพยากรเนี่ยได้เหมาะสมส่วนในระดับผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะรู้จักการใช้แรงงานค่ะวัตถุดิบได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ทำให้ลดต้นทุนในการผลิตลงด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในระดับประเทศประเทศนี้สำคัญจังเลยคือช่วยให้รัฐบาลนะคะจัดสรรทรัพยากรเนี่ยให้มันเพียงพอกับประชาชนแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการว่างงานความยากจนรวมไปถึงค่าครองชีพที่สูงขึ้นเหลือเกินอันนี้เป็นความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะประโยชน์เราก็แบ่งออกเป็นสามหลักๆนะคะสามอันอย่างที่หนึ่งก็คือในฐานะผู้บริโภคค่ะในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเขาบอกว่าช่วยจัดสรรรายได้ที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะให้เราเนี่ยไปสามารถซื้อสินค้าได้อย่างคุ้มค่าเลยจะสมมุติว่ามีสองร้อยฉันจะต้องวางแผนใช้จ่ายยังไงวางแผนการบริโภคยังไงต้องเก็บออมยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้คือประโยชน์ในฐานะผู้บริโภคนะคะมาดูประโยชน์ในฐานะผู้ผลิตหรือว่าผู้ประกอบการทำไมคะก็คือตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการทำธุรกิจนั่นเองจะใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาลดต้นทุนเพื่อให้เกิดกำไรสูงสุดนะคะ ในฐานะต่อมาในฐานะรัฐบาลอีกแล้วรัฐบาลนะคะต้องเข้าใจในเรื่องสาเหตุของปัญหาเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ต้องหาแนวทางแก้ไขค่ะโดยใช้นโยบายต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเหมือนกันมาดูประโยชน์แล้ว มาถึงเรื่องลักษณะคือเศรษฐศาสตร์นะคะเขาจะแบ่งเอ่อออกได้เป็นสองสาขาก็คือจุลภาคกับมหาภาคจุลภาคคำว่าจุลแปลว่าเล็กก็คือใช้ภาษาอังกฤษคำว่าไมโครนะคะมหาภาคก็คือใหญ่ใช้คำว่าแมคโครอันนี้นะคะต้องมาดูก่อน คือข้อเปรียบเทียบสองอันเนี้ยมัน มันง่ายมากเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนเอ่อเหมือนหน่วยระดับบุคคลกับระดับประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ มาดูในเรื่องของจุลภาคและก็มหาภาคกัน มหาภาคและจุลภาคนะคะ จุลภาคเนี่ยมันคือเศรษฐศาสตร์จุลภาค มันคือการศึกษาเรื่องราวแล้วก็กิจกรรมเล็กๆค่ะ หน่วยเล็กๆ ร้านค้าบริษัทครอบครัวเป็นการตัดสินใจระดับบุคคล อันนี้นะคะ บุคคลหรือว่าองค์กรธุรกิจตัวอย่างเช่นการศึกษาพฤติกรรม อันนี้นะ การศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นร้านค้าบริษัทอย่างที่ครูดาวบอกไปแล้ว แต่ส่วนมหาภาคเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจในระบบเศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคประเทศหรือว่าระดับโลก การศึกษาพฤติกรรมอย่างเช่น รายได้ของประเทศนะคะ งบประมาณแผ่นดิน ดัชนีรวม จี ดี พี หรือว่ารายได้ประชาชาติ ดัชนีราคา อันนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นมหาภาค จำให้ดีนะคะนักเรียนว่าจุลแปลว่าเล็ก มหาภาคแปลว่าใหญ่ จุลเล็ก มหาใหญ่นะคะ จุลเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวหน่วยเดียว แต่ถ้ามหามันหลายหน่วยต้องเป็นระดับประเทศ มันหลายหลายหน่วยรวมกัน หรือรวมไปถึงการค้าระหว่างประเทศ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของปัญหา ปัญหาทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ บางคนก็ใช้คำว่าปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อน W ครูดาวเขียนเอาไว้ W ก็คือย่อมาจากคำว่า what ค่ะ H ก็คือย่อมาจากคำว่า how ส่วน F ก็คือย่อมาจากว่า for whom what คืออะไร ถูกไหมคะ อันนี้ก็คืออย่างไร อันนี้คือเพื่อใคร ประโยคเต็มๆของเขาเลยนี่ อ่ะ เขียนใหม่ what to produce มันคือเป็นปัญหาในการตัดสินใจค่ะ ว่าควรจะเลือกทรัพยากรที่มีอยู่นำไปผลิตสินค้าและบริการอะไรได้บ้างที่จำเป็น แล้วก็เป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ที่จะสามารถตอบสนองความต้องการ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดของสังคม ต่อมามาดู how how ก็คือ how to produce เป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาค่ะว่าเราจะเลือกใช้เทคนิคการผลิตอย่างไร จึงจะทำให้เสียต้นทุนการผลิตต่อหน่วยต่ำที่สุดเลย ต่อมาก็คือ อันนี้ต้องเขียนย้อนกลับนะคะ เป็น produce for whom มันคือเป็นปัญหาที่ต้องทราบว่าเมื่อสินค้าและก็บริการที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย คือเนี่ยผลิตแล้ว นี่ผลิตแล้ว เมื่อผลิตทั้งสองอันผ่านกระบวนการทั้งสองอันมาแล้วเนี่ยค่ะ ต้องรู้ว่าจะแบ่งสรรจำหน่ายจ่ายแจกยังไงนะคะ ให้กับบุคคลใดบ้างจึงจะเกิดประโยชน์สูงที่สุด อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะคะ ตลาดภาษาอังกฤษนะคะ เราใช้คำว่า market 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 คืออะไรคะ market ก็คือภาวะการที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้า และก็บริการระหว่างผู้ซื้อ อ้าว ครูดาวเขียนผิด ขออนุญาตแก้ก่อน ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องมีสถานที่ที่เป็นสิ่งก่อสร้าง ยึดติดอยู่กับที่ดิน อาจจะเป็นการซื้อขายผ่านโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต หรือว่าทางอื่น ทางอื่นก็ได้ คือต้องบอกก่อนว่า กลุ่มบุคคลในระบบเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ มันมีอยู่สองกลุ่ม คือมันมีผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิต ผู้ เอ่อ ผู้บริโภคเนี่ยเป็นผู้ที่มีความต้องการสินค้าและบริการเนี่ยไปใช้ในการอุปโภคบริโภค ความต้องการของผู้บริโภคอ่ะจะมีมากหรือว่าจะน้อยเพียงไรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับราคาสินค้ารายได้จำนวนผู้ซื้อการศึกษาโฆษณา หรือว่าฤดูกาล ส่วนผู้ผลิตเนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการออกมาจำหน่าย ซึ่งความต้องการของผู้ผลิต สินค้าเนี่ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับราคาสินค้าที่จะขายจำนวนผู้ผลิต รวมไปถึงเป้าหมายของผู้ผลิตค่ะ เพราะฉะนั้นราคาปัจจัยการผลิตและก็เทคนิคการผลิตเนี่ยการซื้อขายพวกนี้จึงเป็นการตกลงระหว่างผู้เอ่อผู้ผลิตกับผู้บริโภคหรือว่าผู้ผลิตกับผู้ขายแบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างครูบอกว่าความหมายของตลาดเนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะหมายถึงการที่ผู้ซื้อและผู้ขายอ่ะมีช่องทางติดต่อกันได้สะดวกจนสามารถทำการแลกเปลี่ยน <coughs> แลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ หรือบางคนเขาบอกว่าตลาดอ่ะมันคือสถานที่ สถานที่ที่มีผู้ซื้อผู้ขายมาติดต่อทำการซื้อขายกัน อาจจะยกตัวอย่างเช่นเอ่อตลาดท่าเตียน ตลาดล่างนครปฐม ถนนคนเดินอะไรแบบนี้นะคะ <coughs> หรือบางที่เขาก็บอกว่า ตลาดอะมันหมายถึงการติดต่อระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย เช่น ทางจดหมายโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันอาจจะหมายถึงขอบเขตของตลาดที่กว้างขึ้น มันเป็นเรื่องการติดต่อซื้อขายระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคในช่องทางอื่นที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่นะคะ ซึ่งองค์ประกอบของตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็ตามแต่มันจะประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งหมดสามอย่างไปด้วยกัน สามอย่างนี้ก็คืออะไรคะ สินค้า ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย องค์ประกอบ ของ ของตลาดเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะตลาดไหน อันนี้ที่ครูบอกก็คือมันยังไงมันก็เหมือนกันทุกที่ อย่างเช่นนักเรียนไปตลาด เอ่อ หรือหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ นักเรียนก็จะต้องเจอสินค้าถูกไหมคะ นักเรียนคือผู้ซื้อแล้วก็จะมีพนักงานเป็นผู้ขาย อันนี้มัน มัน basic มาก ยังไงก็ต้องมี คุณครูยกตัวอย่างตลาดนัดมีไหมคะ มีสินค้าผู้ซื้อผู้ขาย ตลาดออนไลน์ก็มีสินค้าผู้ซื้อผู้ขาย ไม่ว่าจะตลาดไหนอ่ะ มันจะต้องมีองค์ประกอบสามตัวด้วยกันคืออะไรคะ สินค้าผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนั่นเอง ต่อมามาดูประเภทของตลาดนะคะ ประเภทของตลาดเราแบ่งได้สองลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ แล้วก็สองตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ทีนี้ตลาดแข่งขันสมบูรณ์มาดูกันก่อน ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาดในอุดมคติของ นักเศรษฐศาสตร์เลย ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง แต่สร้างขึ้นมาเพื่อศึกษาพฤติกรรมของผู้ผลิต เพื่อที่จะจัดสรรทรัพยากรเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ตลาดที่แบบใกล้เคียงตลาดประเภทนี้จะเป็นพวกตลาดเอ่อ ตลาดสินค้าการเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ ที่ขายวัตถุดิบที่ยังไม่แปรรูป ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด หรือว่าจะเป็นพวกมันสำปะหลังผักสดอะไรพวกเนี้ย นี่นี่คือแบบประเภทของตลาดที่เหมือน เหมือนเป็นความฝันอะไม่มีอยู่จริง เป็นตลาดที่โอ้โหมัน มันยากมากที่จะเป็นอย่างนี้ ไอ้ความสำคัญของตลาดเนี่ยมันก็มีด้วยนะนักเรียนความสำคัญของตลาดเนี่ยตลาดมันทำให้คนที่ผลิตสินค้าเนี่ย เอ่อที่ได้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยลดความสิ้นเปลือง แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้นอีกและอีกอย่างหนึ่งที่ครูรู้สึกก็คือเศรษฐกิจมันขยายตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะ มันจะแบ่งออกเป็นย่อยอีกสองเอ้ยอีกสามอย่างด้วยกันนะคะนั่นก็คือหนึ่งตลาดกึ่งแข่งขัน กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดถูกไหมคะสองตลาดผู้ขายน้อยรายแล้วก็สามตลาดผูกขาด สามอันนะคะแบ่งเป็นสามอย่าง อันนี้หนึ่ง สองแล้วก็สาม สามอันนี้มันคือประเภทของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เป็นยังไงคะมาดูอันแรกก่อน <coughs> ดูอันแรกก่อนก็คือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยนะคะเป็นตลาดที่มีหน่วยผลิตจำนวนมากและมีขนาดเล็ก นะคะมีผลผลิตคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันหน่วยผลิตเนี่ยสามารถเข้าออกจากการผลิตได้อย่างเสรีค่ะและก็ไม่มีหน่วยผลิตใดที่มีความรู้เกี่ยวกับตลาดอย่างสมบูรณ์เลยอันนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าตลาดเนี้ยหน้าตาจะคล้ายกับตลาดสมบูรณ์ตรงที่ มีหน่วยผลิตที่มีขนาดเล็กค่ะมีจำนวนมากแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือบรรจุภัณฑ์สีสรรพคุณ อะไรพวกนี้นะคะยี่ห้อการโฆษณาตัวอย่างตลาดสินค้าประเภทนี้ก็จะเป็นประเภทบริการเสริมสวยตัดผม เพลง เอ่อ อีบุ๊ก อะไรกันสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันเครื่องอุปโภคบริโภคพวกนี้ แต่ถ้าเป็นตลาดผู้ขายน้อยราย ตลาดผู้ขายน้อยรายมันก็จะมีลักษณะเป็นตลาดที่มีหน่วยผลิตขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มีจำนวนน้อยโดยหน่วยผลิตอาจจะผลิตสินค้าที่เหมือนกันหรือว่าต่างกันก็ได้นะคะแต่ว่าตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยมีความแตกต่างทางหน่วยผลิตในการแข่งขันสมบูรณ์หรือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดตรงที่หน่วยผลิตแต่ละรายเนี่ยค่ะมีขนาดเล็กแต่มีเป็นจำนวนมากแล้วก็มีความแตกต่างกันตรงที่ตลาดผูกขาดเนี่ยมีหน่วยผลิตเพียงรายเดียวที่สามารถควบคุมตลาดได้ทั้งหมดในขณะที่ หน่วยผลิตในตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยค่ะมีจำนวนน้อยแต่ว่าแต่ละรายเนี่ยเป็นหน่วยผลิตรายใหญ่ ซึ่งมีการแข่งขันเพียงกันเพียงไม่กี่รายเพราะฉะนั้นทำให้การตัดสินใจต่างๆเนี่ยส่งผลกระทบต่อกันหรือว่าการตัดสินใจของแต่ละบริษัทเนี่ยจะต้องดำเนินกลยุทธ์ที่มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดรถยนต์น้ำมัน เอ่อเครื่องดื่มหนังสือพิมพ์หรือว่าธนาคาร มาถึงตลาดผูกขาด ตลาดผูกขาดค่ะเป็นตลาดที่มีหน่วยผลิตอยู่เพียง รายเดียวจ้า ส่วนมากเป็นกิจการทางด้านสาธารณูปโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า อ่า อะไรคะประปา รถประจำทางต่ออีกหรือ สัมปทานจากรัฐนั่นเองอันนี้สำคัญเลยนะจ๊ะสัมปทานจากรัฐอันนี้ก็คือ ตลาดประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของ ลักษณะของตลาดนะคะลักษณะต่างของตลาดนะคะมาดูตลาดอันแรกก่อนเลยจำนวนผู้ขายสินค้า จำนวนผู้ขายสินค้าค่ะ ถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยนะคะ จะมีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมาก ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นตลาดผูกขาด จะมีผู้ขายเพียงรายเดียวแต่ถ้าเป็นผูกขาดน้อยรายก็มีผู้ขายแค่ไม่กี่รายก็คือน้อยแต่ถ้าเป็นกึ่งผูกขาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดจะมีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากเลย ต่อมามาดูในเรื่องของสินค้า สินค้าถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะสินค้าจะมีลักษณะเหมือนกันมากใช้แทนกันได้อย่างสมบูรณ์เลยแต่ถ้าเป็นตลาดผูกขาด เป็นยังไงคะ ผู้ผูกขาดมีอำนาจกำหนดราคาสินค้า ลักษณะสินค้าไม่มีสินค้าทดแทนแต่ถ้าเป็นผูกขาดน้อยรายก็จะเป็นยังไงคะมีสินค้าที่ เล็กน้อย มีอาจจะน้อยลง แล้วก็ถ้าเป็นกึ่งผูกขาดคือ ต่างกัน มีสินค้าเนี่ยต่างกันเล็กน้อย ใช้แทนกันได้ แต่ว่าไม่สมบูรณ์เหมือนอันนี้นะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของราคาสินค้า ราคาสินค้าอันนี้เลย ถ้าเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นยังไงคะ เป็นไปตามกลไกราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่มีข้อโต้แย้งเลย ถ้าเป็นผูกขาดสมบูรณ์ก็คือหน่วยธุรกิจเนี่ยเป็นผู้คุมกำหนด แต่ถ้าเป็นผูกขาดน้อยรายก็ หน่วยธุรกิจก็ทำไงคะ กำหนดราคาได้บ้าง แต่ถ้าเป็นกึ่งผูกขาดเป็นไปตามกลไกเลย ต่อมาในเรื่องของการกีดกันค่ะ ถ้าเป็นตลาดสมบูรณ์หน่วยธุรกิจเข้าตลาดได้อย่างเสรี แต่ถ้าเป็นผูกขาดสมบูรณ์เป็นยังไงคะ กีดกันหน่วยอื่นห้ามเข้า แต่ถ้าผูกขาดน้อยราย ก็ ก็มีแต่ว่าเข้ายาก แต่ถ้ากึ่งผูกขาดเข้าได้อย่างเสรีเหมือนกับอันนี้เลยนี่นะคะ เหมือนกัน <coughs> ตัวอย่างตลาดมอนี่ตลาดนะคะ ถ้าเป็นตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์ ก็เป็นนะคะ เช่นตลาดหลักทรัพย์ ตลาดสินค้า การเกษตร ถ้าเป็นพวกผูกขาดก็อะไรคะ ยาสูบ ทางด่วน ไฟฟ้าประปา สัมปทานเหมืองแร่ อะไรเป็นเป็นต้น ตะกี้ที่ครูบอกไปแล้ว ผูกขาดน้อยรายก็พวกเครือข่ายโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต มือถือ หนังสือพิมพ์ ผลิตรถยนต์ อะไรพวกนี้นะคะ หรือถ้าเป็นกึ่งผูกขาดก็เป็นพวก ร้านอาหาร สินค้าอุปโภคบริโภค เสื้อผ้า สบู่ ผงซักฟอก ยาสีฟัน อะไรพวกนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นกึ่งผูกขาด อันที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือเป็นลักษณะของตลาดนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถ กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้ภาระงานของคุณครูก็จะโพสต์เอาไว้ ด้านบนเรียบร้อย ด้านบนนะคะ นักเรียนก็ทำตามคำชี้แจงที่คุณครูแจ้งเอาไว้ในโพสต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ